วันนี้เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ผมจะพา ทุกคนไปเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ อากาศก็จะเริ่มหนาว นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ออกกันมา ประมาณแปดโมงเช้านะครับ พอมาถึงบรรยากาศก็จะเป็น ร้อนๆหนาวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น ช่วงหน้าร้อนนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่บน อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมจะพาขึ้นไปดูน้ำตก ห้วยแก้วนะครับ ซึ่ง เดินไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นข้างบนนะครับ ลองเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ เดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะ คนยังจะมาไม่เยอะกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น ช่วงเช้าอยู่นะครับ แต่อีกประมาณสักพักก็จะมีคนมา เดินเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เขาชอบมานั่งเล่นกัน ตรงน้ำตกห้วยแก้วแถวนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เมืองนะครับ มันเป็น น้ำตกในเมืองนะครับ มันห่างจากตัวเมืองแค่ สองกิโลสามกิโลเองนะครับ ห่างจาก ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่มันก็อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ ซึ่งน้ำตกห้วยแก้วนี้เขาก็ไม่ได้เก็บค่า นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ เพราะว่ามัน มันยังไม่ได้ขึ้นไปดอยสุเทพนะครับ มันเป็นแค่ขาขึ้นเฉยๆ ส่วนมากเขาจะชอบมา นั่งพักผ่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนนะครับ ซึ่งบรรยากาศมันก็ดีมากๆครับ ช่วงเช้า ถ้าเป็นช่วงบ่ายคนก็จะชอบ ไปนั่งตรงที่น้ำตกกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำตกที่ไหลลงมา มันจะเย็นสบายนะครับ ซึ่งน้ำตกห้วยแก้วเขาจะไม่ได้เก็บ ค่าบริการหรือว่า ค่า เข้านะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ ทางผ่านขึ้นไปดอยสุเทพนะครับ ซึ่งมันเป็นน้ำตกที่ติดกับเมือง แล้วมันก็ยัง ไม่ได้เดินทางขึ้นไปไกลนะครับ เขาก็จะไม่ ได้เก็บค่าเข้านะครับ
ก็
ซึ่งถ้าใครชอบมาเที่ยวแหล่งธรรมชาติก็ แนะนำนะครับ
เออน้ำเย็นว่ะ
ซึ่งผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบอะไรที่มันแบบ เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมชอบ
เออน้ำมันเย็นดีอ่ะ ดูดิ
ซึ่งที่นี่มันก็เป็นน้ำตก
น้ำมันเย็น
ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแค่
น้ำจากภูเขาอ่ะ
ขี่รถ ออกมาจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ สองสาม กิโลเงี้ย
เย็นไหม
ผมก็ว่ามันก็โอเคครับเพราะว่าเรายัง
เดี๋ยว ลองเล่นดูดิ
ไม่ได้เดินทางเข้าไปไกลมาก
ฮะ เย็นไหม เหรอ
สำหรับวันหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นี้เราก็
ฮะ เออเดี๋ยวไป
พากันขับรถเล่นตาม น้ำตกแถวแถวเชียงใหม่นี่
เหรอ
ผมก็
น้ำเย็นไหม
คิดว่ามันก็โอเคครับเพราะว่าน้ำตกทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยเป็นน้ำตกที่สะอาดนะครับ
เอ๊ะ
ถ้าใครชอบแบบบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผมก็แนะนำให้ มาน้ำตก ห้วยแก้วกันนะครับเพราะว่า บรรยากาศดีมากๆนะครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศธรรมชาตินะครับผมก็แนะนำให้มีเสื่อหรือว่าที่นั่งแบบปิกนิกนะครับ
โอ้บรรยากาศได้อยู่เนี่ย
เราก็นำติดตัวมาด้วยนะครับ หรือว่า ใครจะอยากมากินข้าวนอกบ้านก็เราซื้อมาจากข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอามาทำกินที่นี่นะครับก็
อันนี้เขาน่าจะทำขึ้นเนี่ย
ที่นี่นั่งเล่นได้นะครับเขาไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไร พาครอบครัวมาแล้วก็ ซื้อกับข้าวมาทำกินที่นี่ก็ได้นะครับ
ไปข้างบนเนี่ย
แต่ที่นี่เขาก็แบบ
เฮ้ยแล้วทำไม
ถ้าใครซื้ออะไรมากินเนี่ยเขาก็แนะนำให้เก็บขยะเก็บอะไรออกไปด้วยนะครับ
เราไม่เดินไปตามทางอ่ะถ้ามีทางอยู่เนี่ย
เพราะว่าในตรงนี้เขาจะไม่มีถังขยะนะครับ
นี่อะไรเนี่ย จุดชมผีเสื้อ
ที่นี่ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินทางไกลนะครับเพราะว่ามันใกล้เมืองมากๆเลยครับ
เขาก็มีทางให้เดินอยู่นะเนี่ย ทำไมเราไม่เดินเนี่ย
แค่ขี่เลย ทางขึ้น ดอยสุเทพแค่นิดเดียวเองครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็มีที่จอดรถแล้วก็เดินเข้ามาไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับก็
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะ
จะเจอทางขึ้น น้ำตกห้วยแก้วนะครับ ส่วนทางขึ้นน้ำตกห้วยแก้วตรงนี้ก็จะ
ไปได้อยู่
ขึ้นแบบลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ พอขึ้นได้นะครับแต่ถ้าใครขึ้นมาแล้วก็ผมแนะนำเลยตรงนี้นี่น้ำเย็นมากๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยผมบอกเลย ผมลองมานั่งตรงนี้แล้วบรรยากาศมันได้มากๆแต่ส่วนมาก จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับที่เขาชอบมานั่งเล่นตรงนี้ครับเพราะว่ามัน เป็นตรงที่น้ำตกไหลลงมานะครับ ดูจากภาพที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้จะ ไม่ค่อยมีคนเดินมานะครับ เพราะว่ามันมันจะชันหน่อยหนึ่งแต่ว่า ผมคิดว่านะถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็ ขึ้นไม่ยากอะครับ ผู้หญิงก็ขึ้นได้นะ ก็มีบางคนที่เขามาขึ้นพวก นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ที่เขาชอบขึ้นมานั่งตรงนี้ บอกเลยว่ามัน มันอากาศมันดีมากเลย มันเย็นมากตรงเนี้ย
โอ้มาถึงแล้วนี่
ซึ่งช่วงนี้นะมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ มันก็ขึ้นมานั่งเล่นได้นะ ผมแนะนำนะ น้ำตกห้วยแก้วนะครับ ดูจากภาพก็ได้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งน้ำตกตรงนี้เป็นน้ำตกห้วยแก้วเนี่ยคือผมมาเที่ยวเป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้มันมีน้ำตกนะครับ ผมก็เห็นเขารีวิวแล้วผมก็เลย พาแฟนมานะครับ
มาเด้
ถ้าใครว่างๆก็ไม่อยากเดินทางไกลนะครับ แค่ขี่เลยเซ็นทรัลเฟสตรงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับ ทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งที่แล้วก็ ตรงที่จอดรถกับน้ำตกนี้ก็ห่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ แต่มันเหมือนเป็นน้ำตกในเมืองนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ แนะนำนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบเดินทางไกลนะครับ
ไหนลองเดินกลับดิ
น้ำตกห้วยแก้วครับ บรรยากาศดีมากๆเลย นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ เหมาะมากๆครับสำหรับ เราจะมานั่งเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูน้ำตกที่ไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ กับช่อง YouTube Hin Channel ครับ ขอบคุณครับ เจอกันทริปหน้า